นะครับซึ่งพี่น้องประชาชนในพื้นที่แทบทุกอำเภอนะครับได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะครับซึ่งตอนนี้หน่วยงานภาครัฐและก็ทีมงานของ พวกเราก็กำลังจะได้เข้าไปช่วยเหลือกันอยู่นะครับแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอีกอย่างหนึ่งที่รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้าไม่แพ้กันเช่นกันนะครับก็คือในเรื่องของความเดือดร้อนของปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์ หรือ call center ถามว่ารัฐจะแก้ปัญหาอย่างไรครับมันถึงเวลาแล้วนะครับท่านประธานครับ จาก ศูนย์ข้อมูลของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือกระทรวงดีอีนะครับ จากศูนย์ปฏิบัติการแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์หรือ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยข้อมูลตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมหกเจ็ดท่านประธานสถิติการแจ้งของพี่น้องประชาชนที่รับความเดือดร้อนโทรเข้า หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยสิบสอง สาย นะครับนี่คือ ยังให้เห็นถึงว่าปัญหาการหลอกลวงพี่น้องประชาชนทางออนไลน์ยังรุนแรงและขยายวงกว้างโดยมีมูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทท่านประธานครับผมจะไม่ลงรายละเอียดในเรื่องของความเสียหายเหล่านี้นะครับแต่ว่าผมจะนำไปสู่เรื่องของการ ที่สถิติ ที่พูดไปเมื่อกี้คือความเดือดร้อนแต่ที่เป็นคดีนะครับที่โทรเข้ามาและเป็นคดีอยู่ตอนนี้ตั้งแต่หนึ่งมีนาหกห้าจนถึงสามสิบมิถุนายนหกเจ็ดท่านดูนะครับข้อมูล ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ด คดีในจำนวนคดีนี้นะครับซึ่งรับแจ้งความทางออนไลน์นะครับเราอายัดบัญชีได้ สี่แสนหนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงิน สองหมื่นหกพัน สองร้อยสิบหก ล้านบาทนะครับแล้วก็อายัดได้เพียง เจ็ดพัน กว่าล้านบาทเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเงินหายไปเข้าสู่ระบบ ดิจิตอลเข้าสู่สู่ระบบคริปโตเคอเรนซี ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาท ถามว่าเราจะแก้ปัญหากันอย่างไร พี่น้องประชาชนรับความเดือดร้อนตรงนี้มากท่านประธานครับสรุปว่าก็คืออายัดทรัพย์สินที่ได้รับความเดือดร้อนจาก call center นี่ประมาณ สิบจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่าเฉลี่ยของคดีเกิดแต่ละวัน หกร้อยสามสิบหก คดีต่อวัน นี่หมายความว่าวันนี้ ธันวาจะปีใหม่แล้วครับวันนี้เป็นพันเป็นพันคดีต่อวันนะครับความเสียหายประมาณแปดสิบกว่าล้านบาทต่อวัน ถามว่าเราต้องดำเนินการอย่างไรกับคดีที่เหลืออีกเจ็ด สี่แสนเจ็ดหมื่นกว่าคดีถามว่าจะดำเนินการอย่างไรท่านประธานครับองค์ประกอบความสำเร็จของ call center เนี่ยมันมีองค์ประกอบอยู่แค่ สองสาม อย่างเองก็คือหนึ่งท่านประธานตัวสแกมเมอร์ก็คือคนไทยเรานี่แหละ คนไทย หลอกลวงใช้ภาษาไทยในการที่จะ ไปอยู่ในแก๊ง call center ซึ่งตรงนี้ก็จะมี ตามที่เราเห็นเป็นข่าวอยู่ก็จะมีระดับผู้บริหารก็คือเป็นบอสก็เรียกว่าบอสหรือชาวต่างชาตินะครับจะจะมีพนักงานที่เดินเข้าออกและจะมีออฟฟิศอยู่ที่ต่างประเทศเพราะฉะนั้น นี่องค์ประกอบที่หนึ่งก็มีคนของชนชาตินั้นอยู่คนไทยคนเวียดนามคนจีนนะครับทีนี้ในส่วนที่สองก็คือการสื่อสารจะหลอกเอาเงิน จะหลอกเอาเงินโดยใช้เทคโนโลยีก็ใช้ระบบการสื่อสารก็นี่แหละครับวิธีการหลอกลวงหลากหลายมากมายที่ดาราเจอหลายๆท่านพี่น้องประชาชนเจอหลายๆท่านวิธีการก็คือใช้ระบบก็เรียกว่า วี โอ ไอ พี ก็คือ Voice over Internet Protocol นั่นหมายความว่าการใช้โทรศัพท์โทรหาเหยื่อโดยผ่านอินเทอร์เน็ตโดยไม่ต้องผ่านชุมสายโทรศัพท์ วิธีการแบบนี้ยังโทรมาจากต่างประเทศโดยตรงและยังมี อี เอ็ม เอส ที่จะหลอกลวงพี่น้องประชาชนอีกเยอะแยะมากมายสุดท้ายผ่านระบบการเงินก็คือเข้าสู่บัญชีม้าบัญชีม้าพี่น้อง ประชาชนที่โดนหลอกนี่ก็คือบางทีก็รู้เรื่องไม่รู้เรื่องบ้างแต่ก็ถ้าดูแล้วก็เหมือนจะรู้เรื่องเพราะว่าบัญชีหนึ่งถ้าไปเปิดให้กันและให้กับกลุ่มแก๊งประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทอย่างเคสที่ผ่านมาของ ดาราชาลอตที่เจอแล้วหลังจากชาลอตก็เจออีกประมาณสามล้านกว่าบาทอีก ผมถามว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์สไลด์ถัดไปครับ ก็แอบอ้างยังไงวิธีการหลอกลวงหลอกลวงเป็นเจ้าที่ของรัฐ นะครับก็ ให้เหยื่อหลงเชื่อว่าพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องการทำความผิดเช่นคุณมีปัญหาเรื่องฟอกเงินนะคุณมีข้อหาเรื่องยาเสพติดนะคนก็กลัวตกใจกลัวแอบอ้างเป็นเจ้าที่ธนาคารไปแจ้งเขาว่าบัญชีของคุณผิดปกตินะคนก็ตกใจกลัวหลอกลวงว่าเป็นเจ้าที่ของขนส่งไปแจ้งเขาว่าคุณมีพัสดุที่ผิดกฎหมายนะหลอกลวงเขาว่าเป็นสรรพากรนะคุณยังไม่ได้จ่ายภาษีนะหรือคุณต้องรับเงินภาษีคืนใช้วิธีการทุกอย่างใช้โทรศัพท์ นะแม้กระทั่งทำหลอกเป็นบิลค่าชำระอะไรต่างๆจนกระทั่งเหยื่อตกใจกลัว จนกระทั่งเหยื่อนี่ต้องพิสูจน์ตัวเองว่า เฮ้ยไม่ใช่นะต้องยืนยันความบริสุทธิ์หลอกกระทั่งว่า ไอ้บอกเลขบัญชีบอก โอ ที พี บอกอะไรต่างๆเพื่อให้เหยื่อเนี่ยยืนยันความบริสุทธิ์โดยการโอนเงินไปให้ตรวจสอบอย่างนี้นะครับผมเรียนท่านประธานว่าเรามีกรณีตัวอย่างแบบนี้นะผมเรียนถึงพี่น้องประชาชนว่าต้องระวังนะครับนั่นคือหมายความว่าอย่างของชาลอตอย่างของน้องหลังจากชาลอตเนี่ยเกิดต่อขึ้นมาสามล้านกว่าบาทชาลอตสี่ล้านกว่าบาทของน้องที่หลังจากนั้นอีกสามล้านห้า ของคนในครอบครัวซึ่ง ท่านเชื่อไหมครับว่าเมื่อเขาเปิดบัญชีแล้วเนี่ยเขาจะต้องเดินทางไปยังประเทศกัมพูชาผมเอ่ยชื่อประเทศใกล้เคียงบ้านเราเพราะว่าไปทำกระบวนการต่างๆมีรถมารับเรียบร้อยเดินทางไปที่อรัญญประเทศพอเดินทางไปถึงมีจุดข้ามแดนที่ตลาดโรงเกลือประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีมีมอเตอร์ไซค์ขับมารับแล้วไปส่งที่ผ่านตรงนั้นประมาณสักนั่งนั่งนั่งแพแพเป็นโฟมก้าวไป พอก้าวไปฝั่งนู้นมีรถตุ๊กๆมารับแล้วก็ไปส่งมีตึกแถวนี่คือคำให้การทั้งนั้นเลยที่ท่านผู้บัญชาการ ไซเบอร์ได้แถลงไปนะของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับว่ามีคนไทยอยู่ในนั้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คนภายในก็จะมี backdrop ใช่ไหมเป็นถ้าเป็นของตำรวจก็เป็น backdrop สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นของ ดี เอส ไอ ก็ backdrop ของ ดี เอส ไอ หรือหน่วยงานต่างๆเพื่อหลอกลวงพี่น้องประชาชนให้หลงเชื่อเพราะเขาใช้อินเทอร์เน็ตและใช้การสื่อสารนะครับแล้วภายในตัวอาคารก็จะเป็นห้องจำลองต่างๆมีเจ้าจีนอยู่เข้าไปแล้วเนี่ยต้องยึดบัตรประชาชนยึดธนาคารโทรศัพท์บอกรหัสผ่าน mobile banking นะครับแล้วก็ถูกขังอยู่ในนั้นหลังจากนั้นก็ไปสแกนไปโอ้ก็ผ่านขั้นตอนทุกอย่างเพื่อที่จะตามวิธีการของธนาคารทุกอย่าง แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จ่ายเงินไป อ่า คุณเปิดบัญชีม้ามากี่เล่มอ่าสี่เล่มสี่เล่มก็เล่มละสามพันเล่มละสามพันห้าก็จ่ายไป หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทก็รับเงินแล้วก็ส่งกลับออกทางเดิมถามว่าท่านครับวิธีการตรงนี้มันปราบได้ไหมมันปราบได้ ปราบได้ยังไง อ่ะผมยกตัวอย่างท่านเอาตำรวจนะครับไปอยู่ที่แถวแถวตลาดนาเกลือแถวแถวคลองลึกดูนะครับว่าเมื่อข้ามจากฝั่งนั้นมาคนเข้าออกอินเอาเนี่ย อ่ะเขาให้อยู่ได้สิบสี่วันไปอยู่ทำไมสิบสี่วัน ไปกลับวันเดียวก็กลับแล้วแต่คนที่ไปอยู่ได้ถึงขนาดนั้นแล้วกลับออกมามาทำธุรกรรมใหม่แล้วกลับเข้าไปใหม่ไปอยู่ทำไมถ้าตำรวจไปติดตามเฝ้าหรือหน่วยงานต่างๆไปติดตามเฝ้าเนี่ยก็จะจับกุมได้แต่ท่านครับ ต่อให้ตำรวจไปทำวันนี้ตำรวจทำถือว่ามีประสิทธิภาพนะครับแต่ว่าหน่วยงานเดียวมันทำไม่ได้มันไปเกี่ยวข้องหลายๆหน่วยงานเพราะฉะนั้นการที่แก้ปัญหา call center เราต้องพังทลายให้ถึงแก๊ง call center ต้องพังทลายเพราะฉะนั้นลำพังหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่ทำอย่างวันนี้ ดี เอส ไอ หรือว่า call center สำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำอยู่เนี่ยมันยังแก้ปัญหาไม่ได้ ผมก็มานั่งดูนะท่านครับ อาชญากรรมทางไซเบอร์สไลด์ถัดไปนะผมได้พูดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
กระชับเวลาด้วยครับ ช่วยกระชับเวลาด้วยครับ
ได้ครับผมได้พูดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ผมขอเรียนว่าท่านประธานครับ ผมดูแล้วมันไปเกี่ยวข้องถึงเจ็ดกรรมาธิการของเรานะครับเช่นว่าหนึ่งกรรมาธิการยุติธรรมและกฎหมายสองกรรมาธิการต่างประเทศสามกรรมาธิการเทคโนโลยีสารสนเทศสี่กรรมาธิการ เงินและการคลังพาณิชย์อุตสาหกรรม แม้กระทั่งการทหารและความมั่นคงและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกมากมายเพราะฉะนั้นการที่เราจะมาหวังพึ่งให้กรรมาธิการใดกรรมาธิการหนึ่งของเราทำอยู่ในสภาอย่างนี้ในยี่สิบเอ็ดกรรมาธิการเจอก็ไปแล้วเจ็ดกรรมาธิการผมว่ากราบเรียนที่ประชุมแห่งนี้นะครับว่าเราควรมีกรรมาธิการวิสามัญหลังจากนี้ไปซึ่งผมเดี๋ยวผมจะยื่นญัตติตรงนี้เข้าไปนะครับถึงเวลาแล้วครับผมฝากคำถามถึงท่าน ประธานนะครับผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เราจะต้องตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนแก้ปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์ซึ่งเป็นภัยร้ายแรงและต้องมีการกำหนดมาตรการการป้องกันและแก้ปัญหาวิกฤตนี้ให้หมดสิ้นไปแล้วให้มีประสิทธิภาพเพื่อพี่น้องประชาชนขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับก็เช่นเดียวกันนะครับ